นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์แรมสองค่ำเดือนสิบปีเถาะ วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวที่ม้าสีตรองอ่อน สีโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนกฮูกเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานฉอชิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่ง นำเช่นเดียวกันนะครับคือดอชดาตอบตักทอฐานมโนทอมุตเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขเก้าและเลขห้า Mindset วันนี้ขงจื้อกล่าวไว้ว่า รู้ผู้อื่นถือว่าฉลาดรู้ตนเองถือว่าเป็นอัจฉริยะ ชนะผู้อื่นถือว่าเป็นผู้เข้มแข็งชนะตนเองถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ